สวัสดีครับทุกคนผมแจ็คไรเดอร์ Ready go ว้ายถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอ้ออ้อ เอ้ยจ้าโอ้ ว้าว้าย เฮ้ย Sport Hero The Series ตอนเพิ่มศักยภาพฮีโร่ ตั้งใจหน่อยแข็งแรงแข็งแรง strong นะ strong เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกอย่าแผ่วอย่าแผ่ว เป็นยังไงล่ะครับโค้ชแจ็คเฮ้ไปแล้วครับ เจอไรแดกแจ็คไรเดอร์ไม่เป็นแล้วครับนักกีฬาล่ำล่ำ big pack อย่างแจ็คไรเดอร์เนี่ยต้องเป็นโค้ชหรือผู้ฝึกสอนเท่านั้นแค่นี้ก็ได้เป็น Sport Hero แล้วล่ะครับ <laughs> เอานั่นตั้งใจซ้อมหน่อยโอลิมปิกนะครับตั้งใจหน่อยเด็กๆวิ่งอีกวิ่งเลย100 รอบวิ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณแจ็คหยุดก่อนครับ คุณแจ็คจะทำอะไรครับเนี่ย
เอาหยุดทำไมล่ะครับหน้าที่ผู้ฝึกสอนในโครงการ Sport Hero อย่างเราก็ต้องฝึกเด็กๆให้เป็นนักกีฬาที่ทำผลงานได้ดีแข็งแรงโดดเด่นสุดยอดยังไงล่ะครับนี่เราต้องตั้งใจกันหน่อยนะครับเพราะเป้าหมายของเราคือโอลิมปิก 2024 นะครับหรือว่าวิ่ง100 รอบมันน้อยไปเอางั้น200 รอบเลยครับ200 รอบปฏิบัติ
เดี๋ยวครับคุณแจ็ค ผมว่าคุณแจ็คต้องเข้าใจอะไรผิดไปแล้วล่ะ
เฮ้ยเข้าใจผิดเรื่องอะไรล่ะครับก็โค้ชหรือผู้ฝึกสอนเนี่ยมีหน้าที่ฝึกซ้อมเด็กๆยังไงแจ็คว่าแจ็คเข้าใจเรื่องนี้นะอุ้ยเรื่องแค่นี้เอง
ผู้ฝึกสอนมีหน้าที่ฝึกนักกีฬา ถูกต้องครับ แต่การฝึกซ้อมต้องมีทั้งเทคนิคและแท็กติก รวมถึงการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยเพิ่มศักยภาพนักกีฬาด้วย ถ้าฝึกหนักไปอย่างที่วิ่ง 100 รอบ 200 รอบ อาจทำให้นักกีฬาบาดเจ็บได้นะครับ
เจ้า แจ็คขอโทษครับ คือแจ็คอะแค่อยากให้น้องๆแข็งแรงอุ้ยพี่แจ็คไรเดอร์ขอโทษนะครับเด็กๆ
พวกเราเข้าใจครับ ว่าคุณแจ็คหวังดีขอบคุณมากนะครับ
และผู้ฝึกสอนในโครงการ Sport Hero อะจริงๆแล้วเขาต้องทำหน้าที่ยังไงบ้างครับ
เมื่อเข้ามาเป็นผู้ฝึกสอนในโครงการ Sport Hero แล้ว หลักๆเลย เราจะฝึกซ้อมในรูปแบบเดียวกันกับนักกีฬาทีมชาติ ทั้งในด้านเทคนิค แท็กติก ดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมา ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เราจะมองหาจุดเด่นจุดด้อยข้อดีข้อเสียของนักกีฬามาวิเคราะห์ประเมินผล ผ่านระบบ Athlete Monitoring เพื่อพัฒนาวิเคราะห์ วางแผนปรับปรุงให้นักกีฬาสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ดียิ่งขึ้นตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ และที่สำคัญเรายังมีนักสรีรวิทยา นักกายภาพบำบัดมาคอยช่วยสนับสนุนดูแลนักกีฬาอย่างใกล้ชิดเป็นประจำทุกวันอีกด้วยครับ
โอ้โห ล้ำลึกมากๆเลยนะครับท่านอาจารย์ <laughs> รอเล่นครับ <laughs> โค้ชหรือผู้ฝึกสอนเนี่ยถือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาเลยนะครับ
เรียกว่าเป็นคนที่อยู่เคียงข้างก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกันดีกว่าครับ
โอ้โหกินใจแจ็คไรเดอร์มากๆ
เพราะว่าการฝึกสอนกีฬาเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ในการที่จะนำทีมบรรลุจุดมุ่งหมายเดียวกันครับ ทั้งผู้ฝึกสอนและนักกีฬาจะต้องเป็นทั้งผู้ให้ผู้รับรู้บทบาทหน้าที่เรียนรู้ที่จะสัมพันธ์กันผู้ฝึกสอนต้องเป็นทั้งผู้ประเมินผู้ให้คำปรึกษาผู้สาธิตผู้สนับสนุนผู้สร้างแรงจูงใจผู้จัดการผู้วางแผนเป้าหมายคือฝึกซ้อมเพื่อการแข่งขันต้องการชัยชนะซึ่งจะเน้นไปที่เทคนิคการแข่งขันกลยุทธ์ของคู่แข่งวิธีการที่จะได้ชัยชนะมาโดยใช้ความสามารถทางร่างกายจากการฝึกซ้อมแบบวิทยาศาสตร์การกีฬาประมาณนี้เลยครับ
อุ้ยนี่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะครับเนี่ย
ผู้ฝึกสอนและนักกีฬาต้องมีเป้าหมายเดียวกันครับนักกีฬาถึงจะประสบความสำเร็จสร้างผลงานสร้างชื่อเสียงนำความภาคภูมิใจมาให้ตนเองครอบครัวสมาคมและประเทศได้
แจ็คก็พอจะรู้นะครับว่าโค้ชหรือผู้ฝึกสอนเนี่ยมีความสำคัญมากแต่ไม่คิดเลยนะครับว่าจะลึกซึ้งขนาดนี้เนี่ย
ทุกตำแหน่งในทุกชนิดกีฬาถือว่ามีความสำคัญทั้งนั้นเพียงแต่เรามีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไป คุณแจ็คจะเห็นว่าผู้ฝึกสอนไม่จำเป็นต้องเล่นกีฬาเก่งกว่านักกีฬาแต่กลับเป็นคนที่นักกีฬาต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฬามืออาชีพในระดับโลก นอกจากผู้ฝึกสอนจะมีบทบาทและหน้าที่ที่เป็นแหล่งความรู้เตรียมทีมและช่วยเหลือนักกีฬา เป็นแม่แบบให้นักกีฬาแล้วอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญคือต้องสามารถสร้างแรงจูงใจให้นักกีฬาได้ ตอนซ้อมก็ต้องจูงใจให้นักกีฬาเล่นกีฬาอย่างมีความสุข และขณะแข่งขันก็ต้องสร้างแรงจูงใจให้มุ่งมั่นประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้ครับ
ว้ายได้ยินแบบนี้แล้วแจ็คไรเดอร์ดีใจแทนนักกีฬาจริงๆนะครับที่มีผู้ฝึกสอนช่วยเพิ่มศักยภาพในทุกด้านให้ขนาดนี้เนี่ย
ดีใจแล้วทำไมทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะครับคุณแจ็ค
ดีใจจริงๆครับแต่ที่เศร้าเนี่ยก็เป็นเพราะแจ็คเป็น Sport Hero ไม่ได้เลยเป็นนักกีฬาก็ไม่ได้เป็นโค้ชก็ยังไม่ได้อีกแจ็คไรเดอร์หมดหวังแล้วล่ะครับ
ในการแข่งขันถ้ายังไม่หมดเวลา อย่าเพิ่งหมดหวังครับ คุณแจ็คก็เป็น Sport Hero ได้นะครับ
ได้ยังไงอะครับ
ก็เป็นกองเชียร์เป็น Top Fan โครงการ Sport Hero ยังไงล่ะครับ ถ้าไม่มีคนสนับสนุนให้กำลังใจ พวกเรา Sport Hero ก็ก้าวไปสู่เป้าหมายตามที่มุ่งหวังไว้ไม่ได้หรอกครับ
จริงด้วยครับแจ็คไรเดอร์เป็นกองเชียร์ได้ด้วยและจะขอเป็น top fan ขอเป็นเชียร์ลีดเดอร์ขอเป็นกองเชียร์เป็นทุกๆอย่างให้ Sport Hero เองนะครับน้องๆสู้ๆนะครับโอ้ยลาลาลา